สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแอป UP2ME ของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ก่อนอื่นเราก็เข้ามาในแอปเลยนะครับ ก็จะเห็นหน้าตาอย่างนี้ ต่อไปเราก็กดเริ่มใช้งานนะฮะ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ครับผม พอใส่เบอร์เสร็จก็กดเครื่องหมายถูกข้างล่างสีม่วงๆเนี่ยครับ แล้วก็รอมันก็จะมีรหัส OTP เข้ามาเป็นใน SMS โทรศัพท์นะครับ ก็ใส่เข้าไปครับ แล้วก็กดถูกครับ เขาก็จะมีให้ตั้งชื่อผู้ใช้ของ SCB EasyNet นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับผม ซึ่งเบอร์ที่ผมใช้ก็เคยลงทะเบียนมาแล้วนะครับ ผมก็เลยล็อกอินเข้ามาแล้วก็กดเครื่องหมายถูกสีม่วงข้างด้านล่างนะครับ ต่อมาก็ตั้งรหัสผ่านใหม่ครับ แล้วก็ยืนยันครับ ทีนี้เราก็พร้อมใช้งานแอป UP2ME แล้วนะครับ แล้วกดเริ่มกันเลย เอาละครับ พอเราเข้ามาในแอปแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีให้กดจ่ายตังค์หรือกดรับตังค์นะครับ เราจะเข้าไปดูการกดจ่ายตังค์ก่อนเลยนะครับ การกดจ่ายตังค์ก็มีง่ายๆแค่4อย่างนะครับ คือสแกนเพื่อจ่ายโดยใช้บาร์โค้ดนะครับ อันที่2ก็จะเป็นโอนไปในบัญชีธนาคารนะครับ อันที่3เติมเงินครับ เติมเงินโทรศัพท์มือถือ อันที่4ก็จะเป็นโอนเงินโดยใช้เลขหมายเลขโทรศัพท์มือถือของผู้ที่เราจะโอนมาให้นะครับ อันแรกผมจะมาดูอันนี้ก่อนเลยนะครับ การสแกนก็ง่ายๆนะครับ แค่ให้เส้นสีแดงตรงกลางนี้ตรงกับบาร์โค้ดที่จะเป็นบาร์โค้ดยาวๆนะครับ มันก็จะสแกนให้เอง ส่วนสี่เหลี่ยมๆข้างๆนี้ก็จะเป็น QR code นะครับ สแกน QR code ของบุคคลนั้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นโอนไปบัญชีธนาคารนะครับ โดยเราก็เลือกธนาคารแล้วก็ใส่หมายเลขบัญชี แล้วก็เราก็กดต่อไปครับ อันนี้ผมจะแนะนำแค่ส่วนตรงนี้นะครับ อันต่อไปก็จะเป็นการเติมเงิน การเติมเงินก็จะเป็นให้เราเลือกผู้ให้บริการแล้วก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ ต่อไปก็จะมีให้ใส่จำนวนเงินแล้วก็กดต่อไปครับ ต่อมาก็คือ อันนี้ก็จะเป็นโอนผ่านเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ อันนี้ผมใช้ใน BlueStacks ไม่มีเบอร์ครับผม ต่อเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต่อไปก็จะเป็นรับตังค์นะครับ ตังค์ก็จะมีแค่2อัน รับตังค์ผ่าน QR code หรือรับตังค์ผ่านเบอร์โทรศัพท์ ง่ายๆก็เข้าไปดูเลย เข้าไปเราก็จะเห็น QR code ของเรานะครับ เราสามารถส่ง QR code นี้ไปให้บุคคลที่เรา จะให้เขาโอนเงินมาให้ เดี๋ยวคนนั้นจะต้องใช้แอปเดียวกันนะครับ สะดวกต่อการแบบ ซื้อขายออนไลน์ แล้วก็ใช้ QR code สะดวกมากครับ ต่อมาก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ เป็นเบอร์โทรศัพท์ รับเงินผ่านเบอร์โทรศัพท์ นี่ก็เป็น BlueStacks เหมือนเดิมก็ผมไม่มีเบอร์นะครับ นี่ก็เราก็สามารถ จะใช้จ่ายอย่างสะดวกโดยไม่ต้องไปตู้ ATM หรือไปธนาคารนะครับ ขอให้สนุกต่อการใช้แอปนี้นะครับ UP2ME ของไทยพาณิชย์นะครับ ขอบคุณครับ